พระพุทธเจ้าตรัสโอวาทปฏิโมกข์ในวัน มาฆบูชาว่า สัพพปาปัสสะอาการนัง กุศลสูปสัมมทาสจิตตะปริโยทปนัง เอตังพุทธานะสาสนัง ขันติปรมัง ตโปเตติขา นิพพานังปรมังวทันติพุทธา นาหิปปพยิโตปโรปคาติ สมโนโหติ ปรังวิเหทยันโต อนุปวาโทอนุปคาโต ปาติโมเขจะสังวโร มัตตัญญุตาจะภัตตสมิงปาตัญจะสยนาสนัง อธิจิตเตจะอาโยโคเอตังพุทธานะสาสนัง แปลว่าการไม่ทำความชั่วทั้งปวงหนึ่ง การบำเพ็ญแต่ความดีหนึ่ง การทำจิตของตนให้ผ่องใสหนึ่ง นี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่า พระนิพพานเป็นบรมธรรม ผู้ทำร้ายคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิต ผู้เบียดเบียนคนอื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะ การไม่กล่าวร้ายหนึ่ง การไม่ทำร้ายหนึ่ง ความสำรวมในปฏิโมกข์หนึ่ง ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหารหนึ่ง ที่นั่งที่นอนอันสงัดหนึ่ง ความเพียรในอธิจิตหนึ่ง นี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เจริญพร